ตำบักหุ่งพี่น้อง โอ้ย สีสัน กับต้มปลาครับผม ต้มปลาค่อน้อย
มันจะตก
เข้ากันคักเลย
แม่กินข้าวแล้วเดี๋ยวแม่พา เดี๋ยวแม่พาไปซื้อ สวัสดีค่ะป้าป้านานาก่อน สวัสดีค่ะ ทำดีๆ
สวัสดีครับพี่น้อง อู้ ตำบักหุ่งต้มปลา
นั่งตัก
อยากนั่งตักก็ไปนั่ง เป็นเบบีเหรอ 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 โอ้ กินข้าวกับต้มปลา
เผ็ด
ไปกินกับทอดไข่
เผ็ด
กินกับข้าวกิน
เมียก็เลย
ว่าแต่บ่
ใส่บักพริก
ว่าแต่บ่ใส่พริกว่าจำป้อนลูกตกน้ำ
ไปกินน้ำไป โอ้ กินจังเด็กนี่ไปเหยียบ ไม่กินเห็ดมาแล้ว
ต้องเป่านานๆ10 ชั่วโมง
บาป เออปัง
พอดีแหละหมดลม ปลาตำบักหุ่งไหม แซ่บครับ
แม่ปันเขา เดี๋ยวแม่ปันเขา อ่ะ เบิ่งเป่า10 ชั่วโมงก่อน
มาพี่น้อง
ขี่จักรยาน
เอาขี่จักรยานด้วย
ตำบักหุ่งต้มปลา
ด้วยไป ขี่อ้อมบ้านเลยไป อ่ะพี่น้องจ้า
โอ้ย
อีหยังล่ะ
โต๊ะพริก เอาอันนั้นมาใส่กลาง ตำบักหุ่งย่างแซ่บ
โอ้ยลืมซื้อน้ำแข็ง
ไปยังมื้อเช้า กระเทียมก็บ่ซื้อ
เอ้าที่ไปซื้อใช้บ่ได้ไปตลาด
อ๋อให้แม่ตันเหรอ เอาก็เลยยัดใส่กรอกก่อน
แต่ที่บ่ไปซื้อเส้นบ่
เคยมันบ่ ไปก็ไป ซื้อใกล้อีก เมื่อวานกลับมา 6:30 เกือบทุ่ม มืดเลย เพิ่งตัวนึงกูทำ เหลือ10กว่าไม้ เงียบครับ บ่เคยอันนั้นเพราะว่า เด็กน้อยไปเข้าค่าย นักเรียนไปเข้าค่ายนะพี่น้อง
เอ้าอิหยังคือเฮ็ดจั่งซี้
ตอนปลา ก็ตักออกมา นักเรียนไปเข้าค่าย เพิ่งมื้อนี้ มีบุญ บุญบ้าน
พระเจ้าค่ะ
เขาเจ้า แบ่งพูด เขาเจ้ามีเนื้อแล้วนะ
เฮ็ดข้าวปุ้นพร้อม
ก็เลยเอ้ยแม่
พุ่นละมื้ออื่นเพิ่นตักบาตรพุ่นละจั่งได้ไปขาย
ครับผมก็หยุดพักผ่อนสักมื้อหนึ่ง มื้ออื่นเขาเจ้าตักบาตรอย่างเดียว นั่นล่ะยามเช้าช่วงเช้า โอ้ยมีแฮงท้อง ต้มบ่ได้ใส่หยังเด้อพี่น้อง
เอา ต้องบอกแนวนั้น
ใส่เกลือกับผงนัว ครับเนี่ย บ่ได้ใส่หยัง
ใส่ข่าตะไคร้ <chuckles> ใบมะกรูดบ่
ก็บักพริก นี่เนี่ยสุดนี่เนี่ยเพิ่นจ้ำน้ำมันเผ็ด ซักผ้าเอาน้ำอยู่พู้นขึ้นมาซัก เดี๋ยวเปิดน้ำอยู่นี่ใส่เปลืองไฟซื่อ บ่หลาย
ของผู้บอกลงไปซักแช่พุ่น
ย่องดอก จั่งเอาไป
โอ้
ย่องอยู่นี่แหม
อย่าปึกหลายติ
เออ
<chuckles> อย่าพาข้อยหามลงไปพุ่น
หามไปเฮ็ดหยัง เจ้าก็ย่องย่องย่อง
เจ้าไปซื้อเส้นให้ข้อยแหน่
บ่ไปนำกัน ไปเลี้ยงไก่อีก ข้อยเลี้ยงไก่บ่เป็น มันแม่นสิไปจับเอาจับเอาเด้อพี่น้อง ได้อยู่ จักอันมันบ่มีเนื้อบ่มีหนังนะ มันบ่งาม ต้องให้เพิ่นไปเลือกเอา เวลาเขาขึ้นไม้หีบแล้วให้มันดูน่าเบิ่งดูเป็นโครงใหญ่ ลางเทื่อมันก็มีโครงน้อยโครงใหญ่ คือเขาคะมาแหม เราก็ไปเลือกเอา ก็คือคนนั่นล่ะ มีดากโต้นดากบ่โต้น ไก่ก็คือกัน
เจ้ามักดากโต้นรึดากบ่โต้น
บ่ไป
คนน่ะ
มีเพิ่นว่า ทำไมวันนี้โครงเล็กจังอิหยังแหม มันก็
บ่น้อยเดะ
มันก็มีมื้อน้อยมื้อบ่น้อย แต่ว่าก็สมราคาทุกอย่าง
ย่างแล้วมันหดบ่
อืม ย่างแล้วมันอาจสิหดเนาะพี่น้อง ตอนตัวใหญ่ๆเอ้า ฮักเด้อนี่จั่งให้
เพีย
ต้มหัวปลามึงติล่ะ เฮ็ดแต่เช้าๆพู้น มึงสับจนแหลกหมด สับคักสับแหน่
ก้าง
อู้ย อิ่มแรง ลืมไปเอาบักพริกใส่นำ คาวบ่ หึ
เด็กซื้อแนวให้ก่อนให้เนี่ย
คาวบ่
ข้าว
ปลา
ข้าวเดียว
คาวบ่
ข้าวเดียว
ข้าวเดี๋ยวจะได้กล้าง
กินปลาจั่งใดบ่คือบ่กินเบิด
เขาบ่ทันกิน
<laughs> ใจร้ายบ่ใช่บ่
ให้หยัง
หลังนอนหลับนอนฝัน ผัวตื่นขึ้นมา Happy Valentine ซั่นเอ้ยข้อยบ่อยาก
บ่ดีบ่ บ่ให้ของขวัญเลย
คนหนึ่งก็ลังนอน ข้อยก็เลยนอนบ่หลับเลยทีนี้
อุตส่าห์สิไปเซอร์ไพรส์ ว่าสิได้ของขวัญ
จักหน่อยหนึ่ง
ถูกด่าจ้อย
<laughs> ดึกด้านว่ากวนยามนอนน่ะยะ นี่ไปเว้าหยังบอกแล้วเวลานอนอย่าเว้า
นึกว่าสิได้ของขวัญจัก มีแรงหนึ่งแหน่เว้ย <laughs> อุตส่าห์ไปบอก Happy Valentine Day ว่าน่ะ ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลย ไม่ว่า หมอนี่บ่รู้จักวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักบ่วะ
จักหน่อยหนึ่งเพิ่นโทรมาให้ไปเอา อั่น ซื้อเนื้อบ่
เออ ข้อยบ่ทันตื่นแหล้ว หลับอยู่ มีแต่พูดใหญ่ๆ ว่าน่ะ เอาบ่ โอ้ย ข้อยอยู่สองคน ข้อยจักสิกินจั่งใด ลาบเทื่อเดียวมันก็อิ่มแล้วนะ เนี่ย กินตอนปลาให้มันได้กินเลย มันเหลือตอนเดียวอะ
อิ่ม
นะ ใช่ไหม กินให้มันเหมือนเนี่ยเสียดาย เอาไปล้างน้ำพุ่นเด้อ ซักแล้ว เสียดายน้ำ ข้อยอุตส่าห์หิ้วมาเมื่อคืนอย่าไป ลาพี่น้องไปก่อนครับ